ลำโพงแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวไปดู พวก วิทยุเทปนะครับ หรือเครื่องเล่นเทปนะครับ ผมต้องใช้วิธีงัดลง Panasonic นะครับเป็นเครื่องเล่นเทปสองหัว สมัยก่อนก็น่าจะหลายตังค์นะครับ ด้านล่างก็เป็น Panasonic นะครับ Panasonic อันนี้เป็นของ ยี่ห้ออะไรเนี่ย เอ่อ โซนี่ด้านในนะครับ เอ่อวิทยุเทปนี่ผมไม่แน่ใจว่าอ่ามันยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะ เพราะคนก็ไม่ค่อยนิยมนะแต่ว่า อ่าเครื่องใหญ่มากเลย วิกเตอร์นะครับ ก็ตัวนี้ข้างบนนะครับ ห้าวัตต์นะครับ ตัวนี้ ของชาร์ปนะครับ ของชาร์ปนะ ของโซนี่นะครับ อันนี้ของวิกเตอร์นะครับ วิกเตอร์นี่ใหญ่เลย แล้วก็ของไอว่านะครับ ไอว่านะครับ ของไอว่านะครับด้านล่าง โตชิบ้านะครับ อันนี้จะเป็นตระกูลของโตชิบ้านะครับ ไอว่า ของโซนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นของอะไรเนี่ย สมัยก่อนนี้หลายตังค์นะเนี่ยไอว่านะครับไอว่าคาซิโอนะครับ ก็เป็นโซนี่รุ่นรุ่นนี้ผมเคยมีนะ โซนี่ อันนี้ก็เป็นโซนี่เหมือนกันนะครับ โอเคครับ รู้สึกว่า พัดลมตัวนี้จะเสียงดังมากเลยนะหนวกหูนะฮะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ให้ดูรวมๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเสียงดังมากเลย อันนี้ก็เป็นส่วนของ เอ่อ เทปนะครับเครื่องเล่นเทปนะเครื่องเล่นเทปหรือวิทยุเทปนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นของไอว่านะ ต้องสวยเดี๋ยวผมถ่ายไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นของ เอ่อยี่ห้ออะไรเนี่ยครับ อันนี้ก็ชาร์ปนะครับ สภาพมันฝาหลุดไปนะ ตรงนี้ฝาหลุดนะครับ เอ่อผมไม่แน่ใจว่าเปิดได้หรือเปล่านะครับตัวนี้ นะครับ ก็เป็นส่วนของ เทปคัสเซ็ตนะครับ ก็น้อยนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเปียโนนะครับ เปียโนต่างๆ โอ้อันนี้มันไม่ธรรมดานะ อันนี้ห้าพันนะครับ ห้าพันน่าจะพร้อมที่ตั้งเลยนะเนี่ย มีที่ตั้งด้วย ห้าพันนะครับ ตัวนี้ เป็นของ ห้าพันนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของเปียโนนะครับ เปียโนก็เยอะนะครับ โอเคครับไป ไปดูส่วนของ เอ่อ เครื่อง เอ่อแอมขยายแล้วกันนะครับ อันนี้ ไพโอเนียนะครับ สามพันห้านะ อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เจออีกแล้วนะ ลดลดลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็มาเยอะเหรอ
มาครับมาดูครับมาดูอ่ามาดูมาชม
อ๋อ มาดูนะ แล้วนี่นี่เครื่องอะไรครับตัวนี้
อันนี้เป็นเครื่องเล่นดีวีดีครับ
อ๋อ ดี วี ดี นะครับอันนี้ลองหรือยัง
ครับผมเป็น ยางครับกำลังหาสายไฟอยู่ครับ
อ๋อ ไอสายไฟนี้เราต้องต้องมาเองหรือว่าเขามีให้
อ่ะอันนี้คือเขาถอดออกครับ มันจะเป็นแบบถอดออกได้
อ๋อ
ผมผมก็ต้องมาหาให้ไปไปลองครับไปเสียบ
อ๋อ ก็คือตัวตัวนี้คือสายไฟที่เขาให้ลองใช่ไหม
อ่าครับผม เขาก็ต้องต้องมาเลือกดูตรงนี้ครับ
โอ้
มาหาดูก่อน
คือบางคนมาไม่รู้ไม่รู้ว่าต้องหาตรงไหน อ๋อนี่คือ
อ่าครับ ครับ ก็คือจะเป็นแบบนี้แต่ว่าตัวตัวนี้มันใหญ่ไปก็ไม่ใช่
อันนี้ อ๋อ อันนี้เราต้องต้องมาหาสายตรงนี้นะครับ
อ่าครับผมต้องให้มาเสียบเข้าตรงนี้แล้วก็ไปเสียบกับปลั๊กไฟอีกทีหนึ่งก็ก็จะก็จะเปิดได้
อ๋อให้ ต้องต้องทดลองได้นะ
ครับผม
อ๋อ อันนี้คือต้องมาต้องมาสุ่มหาหาสายด้วยนะ
ครับผมเพราะว่าบางบางตัวก็จะมีสายอยู่แล้วครับอ่าแต่ตัวนี้
อ๋อ อ๋อบางตัวคือสายมีอยู่แล้ว แต่บางตัวเรา
อ่าครับเนี่ยครับแต่ตัวนี้ก็มีสายอยู่แล้วก็ไปเสียบเสียบไฟได้ครับ
อ๋ออย่างนี้มีสายอยู่แล้วนะ อ๋อ ครับผม อันนี้เราเราไม่มีเราก็ต้องมาหาใส่ตรงนี้นะ
ครับผมมาหาตัวนี้ครับ
ครับผมอันนี้โอเคครับ
อ่ามาหาปลั๊ก
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อันนี้นะครับ บรรยากาศ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ อ่าคึกคักนิดนึง ขออภัยนะครับ ผมกึกกึกกักกักนิดนึง <laughs> เมื่อกี้ถึง อ๋อ นี่เหรอ นี่เหรอ ได้แล้วเหรอ
ตัวนี้ก็คือได้แล้วก็จะมาใส่ตัวเนี้ย อ่าแล้วก็ครับผมตัวนี้ก็ไปเสียบกับไฟบ้านอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ใส่เข้าไปอย่างนี้อ๋อเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ไปลองได้นะ <laughs> โอ้โห
ครับผม
อันนี้ อันนี้เป็นความรู้เนี่ย
อ่า
ผมนึกว่ามันมีมาทั้งหมดนะ
อ่า ก็ก็เป็นแบบแบบถอดถอดได้ครับปลั๊กอ่าครับผม
อ๋อบางตัวก็บางตัวก็มี บางตัวก็ไม่มีนะครับ
อ่าครับผม
ครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
อันนี้เป็น การใช้สายไฟนะครับ ก็คือต้องบางบางตัวมันก็มีสายไฟมานะ คือบางตัวก็จะไม่มีมา เครื่องเล่น ดี วี ดี เครื่องเล่น ซี ดี อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ชาร์จนะครับ สองพันห้าร้อย นะ เมื่อกี้ผมบอกว่าราคานี้ สามพันห้าร้อย นะครับ Pioneer นะครับ สามพันห้าร้อย อ๋อ แล้วก็พวก มินิคอมโปนะครับ ไมโครคอมโปนะครับ คือผมอาจจะเรียกผิดนะ บางชิ้นมันก็เป็นไมโครคอมโปนะ ไอว่านะครับ Panasonic Sony นะ อันนี้เป็นของ Panasonic นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย อืม อันนี้ Sony นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับผม ไมโครคอมโปนะ บางตัวก็อาจจะเรียกผิด โอ้ อันนี้เป็น ทีวีนะครับ อ่า โซนี่นะครับ สองพันห้าร้อย แล้วเนี่ย เนี่ยสวยเลย น่ารัก ไม่ใหญ่นะ ไม่ใช่ว่าใหญ่นะเนี่ย จับดู ประมาณนี้เองนะ ประมาณมือผมนะ เนี่ย แต่ข้างหลังเนี่ยยาวมาทางนี้นะ อืม เนี่ย น่ารักเลย น่ารักกระล็อกป๊อก ผมไม่รู้ว่าเปิดได้หรือเปล่านะครับ ผมให้ดูช้าๆแล้วกันนะครับ ตัวนี้ อืม เคนวูดนะครับ ซึ่งบางตัวผมก็ไม่รู้การใช้งานนะครับนะ ท่านผู้ชมรู้จักก็คอมเมนต์มาได้นะครับ Pioneer นะครับ โอ้อันนี้เขาเปิดไปแล้วนี่เขาปิด ต้องมาเปิดให้เขาเนี่ยตัวนี้ปิดไม่ได้นะครับ สามพันห้าร้อย นะ ผมเห็นแล้วผมก็อยากถ่ายรูปไว้สวยนะครับ สามพันห้าร้อย นะ ราคาก็ไม่เบานะ สามพันห้าร้อย ก็ลด เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะถูกลงนะ โตชิบ้านะครับ ตัวนี้ สามพันห้าร้อย นะครับ ก็ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือ เท่าไหร่นะครับ เอา สามพันห้าร้อย ลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับ ก็จะได้ราคาที่มันถูกลงนะ อืม เครื่องเล่นเทปสองหัวเลย ของไอว่านะครับตัวนี้ เก็บภาพไว้เยอะเลยนะครับ ดูกันไปช้าๆนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ วิกสเตอร์นะครับ อื ได้อะไรครับวันนี้
มาม่ากำลัง
อ๋อ
จะหมดแล้ว
หมดแล้วครับ เดี๋ยวลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลองไม่ได้แล้ว
ลองไม่ได้
อันนี้ อันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังลองได้นะครับนะ ก็เหลือกระหลองกระแหลงแล้วนะครับนี่ แล้วก็ต้องรอล็อตใหม่นะครับล็อตใหม่มาก็คือราคาก็ยังเต็ม เต็มร้อยนะครับ ก็คืออาจจะ สมมติว่าราคา สองพัน เนี่ยก็คือเขาไม่ลดอ่ะ ก็คือ สองพัน สามพันห้าร้อย นะครับ แต่ว่าก็จะเป็นของดีนะครับ ของของที่มันมีก็คือของดีหมายถึงว่าของยัง คุณภาพยังโอเคนะ คือเรามาก่อนเราก็ได้ก่อนแต่อาจจะแพงหน่อยนะครับ อาจจะแพงหน่อยแต่ว่า ก็ได้ของดีก่อนคนอื่นนะนะ แต่ถ้าราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเขาเลือกไปแล้วนะครับ ของ Canon อันนี้คืออะไร สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นเครื่องอะไรเอ่ย Kenwood นะครับ แบรนด์ก็เป็นแบรนด์เดิมๆนะ นี่ อันนี้อาจจะเป็นแบรนด์ที่คนค่อนข้างหานะ เดี๋ยวผมให้ดูแปลกๆหน่อย โอ้ นะครับ สามพันห้าร้อย นะ นี่ อันนี้ก็เป็นของ ต้องมาดูเองนะครับ บางทีผมถ่ายภาพไปมันอาจจะไม่สวยหรือว่ามันอาจจะสวยเกินไปหรือเปล่านะ นะครับ ต้องมาดูเองหรือว่าติดตามทางเพจของ อ่า Lucky Home นะครับ แอล เอช Audio นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ติดตามได้นะครับ แล้วก็สามารถอัปเดต อ่า รายการที่เขาลดราคาตลอดนะ ก็จะมีแจ้งทางเพจนะครับนะ ผมก็จะพยายามนำเสนอนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้เวียนมานะ นานๆครั้งที่จะได้มาอัปเดตนะครับนะ อาจจะไม่ได้มาเรื่อยๆนะครับ ก็ติดตามทางเพจของ Lucky Home ได้นะครับ โกดังญี่ปุ่นมือสองครับ เดินตลาดมือสองของเก่าของสะสมนะครับ ผมก็จะพยายาม เดินบ่อยๆนะครับ มินิคอมโปนะครับนี่ สี่พันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ ไม่ถูกเลยนะครับ ก็ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางท่านเขาก็มาเอาเฉพาะตู้ลำโพงนะครับ ตู้ลำโพงนะ เอาตู้ลำโพงไป บางท่านก็มาเอาเอ่อแอมขยายแล้วเครื่องเล่น receiver นะครับ เป็น micro compo mini compo นะครับ เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ ผมพาดูไปเรื่อยๆนะครับผม ห้าพันนะครับนี่ อันนี้ก็แถวแรกนะ เดี๋ยวไปดูแถวที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นโตชิบ้านะครับสาม สามพันห้า สามพันห้า สี่พันห้านะครับ โซนี่สองพันห้านะครับ ไมโครคอมโปมินิคอมโปนะครับ สองพันห้านะครับ เอ่อส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเอ่อเหลือน้อยลงนะครับ น้อยลง แทบจะหมดแล้วล่ะ ใครตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ ไปลองได้นะครับ วันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังลองได้นะ แต่ถ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือ เอ่อลองไม่ได้นะครับ ลองไม่ได้ ไอโอเนียนะครับ คนรักเครื่องเสียงแนวเครื่องเสียงเก่าเครื่องเสียงญี่ปุ่นก็อ่าพลาดไม่ได้นะครับพลาดไม่ได้ที่จะต้องมานะครับ อ่าส่วนนี้ก็เป็นส่วนของ ที่เขาไลฟ์สดขายกีตาร์ครับ กีตาร์ประมูลนะครับ สามพันห้านะครับโซนี่โซนี่ โซนี่ก็มี ยามาฮ่านะครับสามพันห้า สี่พันห้านะครับลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมอาจจะถ่ายวูบไปวูบมาต้องขออภัยด้วยนะครับบางท่านบอกว่าผมถ่ายไว นี่อย่างพวกนี้เป็นอ่าไมโครคอมโปนะครับยังใหม่อยู่นะครับก็คือใส่ อ่า ใส่ใส่ ยู เอส บี ได้นะครับนี่นี่ ยังใส่ ยู เอส บี ได้นะครับถือว่าเป็นไมโครคอมโปนะครับใหม่รุ่นใหม่ อันนี้ สองพันห้าร้อย นะครับวิกเตอร์นะครับ เตอร์ไอว่านะครับ อันนี้ ใส่ใส่ ยู เอส บี ได้นะครับ ยังเป็นใหม่อยู่ยังยังยังรุ่นใหม่อยู่นะครับอันนี้ก็เป็น เทปคาสเซ็ต อ๋อเป็นเครื่องเล่น ดี ดี วี ดี นะครับ เป็นบูดนะ สวยเลยผมเห็นแล้วผมก็ชอบนะ สวยอยู่นะ สองพันห้านะเนี่ยไอว่าก็สามพันห้านะครับ ราคานี้ก็เป็นราคาเต็มนะครับ อ่าจริงๆแล้วมันมีราคาเต็มเขาจะติดราคาเต็มไปแบบนี้นะครับนะ เพื่อให้รู้ว่าราคาเต็มก็คือ สองพันห้าร้อย แล้วก็ไปลบ อ่า อ่ารายการลดราคาแล้วครับตอนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นราคาเหมานะครับ อันนี้ก็ ถือว่ายังใหม่อยู่นะครับเป็นนอน สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้า อันนี้สี่พันห้านะครับ อันนี้ก็ใส่ ยู เอส บี ได้นะครับนะใส่ ยู เอส บี ได้ก็ยังถือว่าใหม่นะครับ ก็ยังเป็นรุ่นใหม่อยู่ บางตัวก็ถือว่ายังรุ่นกลางๆนะครับไม่ไม่ถึงกับเก่ามากนะครับนะ ใส่ ยู เอส บี ได้ใส่ อ่า ดีดได้นะครับนี่ โอเคครับ โซนี่นะครับอันนี้ วิกเตอร์ ตัวนี้เท่าไหร่สามพันห้านะครับ เครื่องเล่นแผ่นเสียงโบราณนะครับเนี่ย สองพันห้านะครับ บางตัวมันก็พังไปแล้วนะ นี่อย่างพวกนี้ก็ถือว่าอาจจะยังใหม่อยู่นะเนี่ยของยามาฮ่านะครับ ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ ตัวนี้ไม่บอกราคานะ เป็นนอนก็มีนะครับ โซนี่นะครับ เป็นอยู่ด้านล่างนะ อืม นี่มินิคอมโปนะสามพันห้านะครับ สวยนะไอว่านะ สองหัวเทปนะครับ อันนี้ก็เป็นเทป ตรงนี้น่าจะใส่ ผมให้ดูเป็นบางตัวนะบางตัวก็อาจจะถ่ายไม่ถึงต้องขออภัยด้วยนะครับ สี่พันห้า นะครับตัวนี้ ผมขอโทษครับ <laughs> อืมอ๋อมัวแต่มองใช่ไหมครับ <laughs> สวยเลยนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นส่วนของเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงโซนเครื่องเสียงนะครับ ก็ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ก็ ถือว่าบรรยากาศคึกคักนะครับคนมาเลือกมาลื้อกัน แบบ สุดระห่ำนะครับแล้วแต่ใคร เลือกได้เลือกดีนะครับ เดี๋ยวนี่ให้ดู โอ้โห อันนี้มันเป็นชุดอะไรเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเลือกหรือยังนะครับ ห้าพันนั้นเนี่ย ไพโอเนียเนี่ย นะครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนของ เครื่องเสียงนะครับ ขออภัยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เป็นการลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ อ่า โกดัง ลัคกี้โฮม นะครับ เป็นรายการลดสินค้า ผมมาประมาณสักตอนนี้น่าจะบ่ายโมงนะ คนก็เริ่มน้อยลงนะ อ่า เมื่อเช้านี้คนเยอะมากนะเนี่ยครับ ก็ให้อัปเดตนะครับ <coughs> ตามเพจที่ผมขึ้นไว้นะครับ แอล เอช Audio นะครับ คือไม่มีเบอร์โทรติดต่อนะครับ ให้ ให้ติดตามทางเพจแล้วก็ทักทางเพจได้อย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ โอเคนะครับผม ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ เดี๋ยว คราวหน้ามีอัปเดตใหม่ๆ ผมก็จะมาอัปเดตบ่อยๆนะครับ โกดัง ลัคกี้โฮม นะครับผม